เคก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับคนเก่าคนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทำดิสแชร์จอ หกสิบ เฟรมแล้วก็เป็น Full เอช ดี นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องพึ่ง Nitro นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้โหลดโปรแกรมที่ผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ให้ทำการกดไลน์แอดมินเลยนะครับ แล้วกด next ได้เลยนะครับ แล้วก็รอมาสักครู่นะครับ มันจะทำการรีดิสให้เราหนึ่งรอบนะครับ ให้เราปิดหน้านี้ไปได้เลยนะจากที่เราเข้า Discord แล้วนะครับ ให้เรากดมาตั้งค่าผู้ใช้ แล้วก็ให้เรามาเลื่อนมาข้างล่างนี้นะครับ เราจะเจอว่าฟังก์ชันมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เราก็หาไฟล์กันนะครับ ที่เราแตกไฟล์มา ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ลากไฟล์แค่ตัวนี้ตัวเดียวออกมานะครับ แล้วเราให้กดเปิดได้เลยนะครับ อ่า หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมา test ดูเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะสามารถแชร์จอได้แบบ หกสิบ เฟรมเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ